หนาตะอ้ออยู่เนาะ อันนี้เป็นงวดก่อนนะคะที่น้องให้ แปดสองห้าแล้วก็ศูนย์ห้า นี่ค่ะ
แปดสองห้าบ่ ปุ
ก็ต้รงๆเลยแหละ
ย แตกบนแตกล่างตัวนั้นน่ะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามโตสองโต
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูอืม อืม
นี่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มาถ่าย
บ่ได้มาถ่าย
ปสิว่าเห็นหลังหวยออกอีกเด้
อ๋อก็ได้มาถ่ายที่หลังมันก็ได้เห็นหลังตัว <laughs> สิวางได้
แต่ว่า ใครถ่ายโอปอเหรอ โอปอเบิกทรัพย์
โอปอเบิกทรัพย์
ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูย้อนหลังได้
แอปสีฟ้า
แอปฟ้าไม่ใช่แอปแดงเนาะ แอปแดงบ่ได้ลงแม่นบ่
ลงแต่แอปฟ้า
ลงแต่ทางแอปฟ้า Facebook ค่ะ เพราะว่า
ของน้องลิต้านะคะ น้องลิต้า
เบิด
แตกสามตัว
เลขสวยครับไม่ใช่
อีหลาได้ฟ้อนพุ่นแล้วเนาะอีหลาเนาะ
อืม
ไม่ใช่อันนี้ของงวดก่อนนะคะ ให้ดูนะไม่ใช่งวดนี้นะ ให้ดูว่ามันเข้าแปดสองห้าแล้วก็ศูนย์ห้านะคะ ส่วนงวดนี้น้องก็บอกว่าน้องได้แล้วต่องวดเลย แต่ว่ารอสักครู่ค่ะ รอสักครู่ น้องลิต้าเป็นเด็ก
มี
เด็กมีเซนส์
งวดตั้งแต่ดังๆน้องเลี้ยงตาให้ตัวใดเบิกทรัพย์แต่ดังๆแต่เราดังๆ
อ่าต้าถือให้ เอฟซี
โอ้อันงวดที่ว่าน้องลิต้าดังๆเนาะ
ครับ
คนว่าน่ะว่าเฮาน่ะเวอร์เพิ่นว่า
อืม
จังไดจังไปเว้ากับพญานาคได้ว่าซั่น
<laughs>
ก็บ่จักว่าเวอร์บ่เวอร์มันบอกถูกแหมเจ็ดเจ็ดเก้าแหมงวดนั้นน่ะ
ครับ โอ้แมนแมนข้างนั่นดังเด้อพี่น้อง
โอ้ ยก็สิว่าแม่นผีบ้าบอกเลขก็แล่นไปเว้านำปู่พญานาคลบมาบอกเจ็ดเจ็ดเก้าถูกแล้วแหม
ใส่ก่อนน้องมันสิว่าโอ๊ย
ครับ
เขาเจ้าว่าเวอร์
ครับ
มันก็แม่นเด้เนาะมันถูกแหมเฮาก็งึดเฮาอยู่เด้
อืม อืม
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
บัดนี้งวดที่ผ่านมาเราให้ตัวใดน้องลิตา
อันนี้ก็บ่เสียแล้วอีก
เออ
พอเขียนเลขใสๆก็ลูกเลขอีพ่อบ่ เขียนใสๆค่ะ
ในกระดาษจ้ะ
เอาไว้ตึ้งเอาไว้ใสคือสิเอามาปล่อย
อีพ่อเอาไว้หัวมันนอน
หัวบ่นอน
เอาดังๆเด้อลูก
อืม
อันได้ลงตั้งแต่
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาพี่
ได้ลงแต่เบิก
อาหันหน้ามา
จ้า
ทรัพย์กับอันโอปอเนาะ
คุยกัน
เอาบ่เสียแล้ว เขียนไว้หัวบ่นอนไปลักเอาเลขมาปล่อยมันว่าไปลักเอาเลขพ่อ
บ่ทันเสีย เออ ว่าจังใดก็น้องลิตานั่นนะ
อืม
เลข
คือบ่เอื้อน
พ่อ
ใครนะเนี่ยเนี่ยเลขเลขอัน
บ่ควัก
ข่อยก็บ่เสียคือกันพ่อเพิ่นเก่งเลขไว้หัวที่นอน
เด้
เลขพ่อ
อืม
เลขพ่อ
ได้พ่อ
แตกสามตัว
พ่อพ่อเขียนไว้ไสก่อน
พ่อนี่คือพ่อ
พ่อเขานั่นล่ะ
พ่ออีหลีนี่
อืม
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 เขาเก่งไว้เขาบ่ได้ซื้อ
อืม
อืม
อืมเพิ่นได้เอามาให้แม่
ตัวใดล่ะเพิ่นบอก
แม่แม่ว่าซั่นเพิ่นสิเอิ้นเฮาแม่โบเนาะ
ครับ
แม่แม่เอาเลขปล่อยบ่นี่เพิ่นว่าพ่อข่อยเขียนว่าซั่น
อืม
มันสิถือบ่อีหลาเขาสิด่าคุกทีบเด้ว่าซั่น เอาลองเบิ่งเพิ่นได้ว่า แต่ข่อยก็บ่ได้ซื้อเจ้เอ้ยเจ้เป็นโง่ซะล่ะ
จ้า
อืม
เลขออกสรุปกัน แต่ว่าก็ดีใจนำแกว่ามันถูก
จ้า
ครับ
เอ้า
อ๋อฟังน้อง
เลขพอ
โตโตเพิ่นให้ตัวใดก่อน
ว่าจังใดก่อนน้องลิตาเลขเลขแปดสองห้านี่มาจากไสก่อ
ศูนย์ห้ากับ แปดสองห้า
โอ้ทั้ง
มาจากพ่อจ้ะ
บนทั้งล่าง
ไปทางพี่บ้าง
มาจากพ่อหนูนะเพิ่นเขียนไว้ไสจ้ะ
เขียนไว้หัวมันนอนจ้ะ
แล้วเป็นหยังหนูคืออยากมาบอกแม่เบิกทรัพย์
บ่รู้จ้ะ
มีความรู้สึกอยากบอกบอก
มันสิถูกบ่ลูก
บ่จ้ะ อีหล้าก็เลยเห็นเลขก็เลยว่า เอาไปให้แม่โบปล่อย
โอ
เออเพิ่นเห็นแม่โบ
อืม
้
มาเฮ็ดคลิป
อืม
บอกยายนุชว่าจั่งใด
บอกว่า ไอ้โนดได้เลขแล้ว
ยายนุชซื้อบ่
บ่ บ่เชื่อ บ่อยากซื้อ
บ่มีผู้เสียอีหล่าจักคนบ่
อืม
เพราะว่ามันหลุดหลายงวดกันเลยบ่เสียแม่นบ่น้องก็บ่ได้ปล่อยหลายงวดแล้วก็ห่างไปแต่ว่าอยู่ดีๆงวด
มันหลุดหลายงวด เออ
ที่ผ่านมารู้สึกอยากอยากบอกอยากให้ติ
จ้ะ
โอ้แล้วก็มีเส้นมีแนวมาบอกให้มาตองนั่นล่ะติ
อืมใส่ยกให้แม่เบิ่งแหน่
บ่มีผู้ใด มีแต่ซื้อ บ่มีผู้ใดซื้อกับอีหล้า เห็นบ่บัดทีนี้บ่มี
น่ะ
บ่มีผู้ใดได้เงินจักคน
โอ
อ่าฮะ
้ ย ตอกย้ำและซ้ำเติม
บ่มีผู้เสียอีหล่าเลย
บ่เชื่อแล้ว
นี่
อ่า
แปดสองห้าแล้วก็ศูนย์ห้า
เสียดายคัก เออ บอกไปก็บ่เชื่อบ่ลูก
แม่น
อ่า
เอ้ย
อีพ่อหนูเขียนไว้หัวบอนนอนเพิ่นเขียนไว้แต่สื่อบ่หรือว่าเพิ่นเขียนไว้เฮ็ดหยัง
บ่รู้จ้ะ
แต่ว่าหนูเห็น
จ้ะ
โอ้แปลกเนาะแล้วพ่อหนูถูกบ่บ่รู้โอ้
บ่มีเงินซื้อ
อืม
เขียนไว้ซื่อๆ
เป็นไรไปเพิ่น
ทั้งหมดทุกโตเลยแม่นบ่จ้าที่เพิ่นเขียนไว้นี่หนูเอามาหมดเลย
จ้ะ
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาบาดนี้เฮาก็มาตามงวดนี้เดิมื้อนี้
วันที่สิบหกสิงหาคม
งวดวันที่สิบหกบาดนี้
อืม
สิงหาคม
ต่อไปงวดวันที่สิบหกสิงหาได้แล้วบ่ค่ะ
มื้อ
ได้แล้วจ้ะ
มื้อวานอีหล่ามาเฮ็ดหยังเกาะมื้อวาน
มารำบวงสรวงจ้ะ
โอ้บ่ได้นัดหมู่เลย
จ้ะ
เลขถูกก็เลยมารำให้ปู่
จ้ะ
เมื่อวานนี้บังเอิญว่าเขามาเปิดสู้กัน
หนู เว้าดังๆเด้อลูก
เลขเพิ่นหัวมาแตกใส่เทิงสามตัวสองตัวเพิ่นก็เลยได้มารำ
อ๋อ
อืม
บาดอีหล่าไปฝันซั้นบ่หรือจั่งใดเว้าไปแรงดูลูก
เว้าดังๆค่ะลูกมันบ่ได้ยิน
ฝันจ้ะ
ฝัน
ฝัน
ฝันอีหลีนี่บ่ลูก
เอาดังๆ
จ้ะ
ฝันดังๆฝันแห้งๆนะอีหล่า
ฝันว่าจั่งใดลูก
ฝันว่าผัวเมียเขาเจ้าตีกันจนตุย แต่เพิ่นเขียนเลขไว้ก่อน ก่อนสิตีกัน
อ้าว
ตีกันจนตุย
จ้ะ
อืม
ผู้หญิงบ่ลูกหรือผู้ชาย
ผู้หญิงทั้งสองเลยจ้ะ
อื
มีอยู่สองคน
จ้ะ
ม
ในในฝันมีอยู่สองคนผู้หญิงสองคนนั้นหนูรู้จักบ่
บ่จ้ะ แล้วก็เว้าภาษาอิหยังก็บ่รู้
โอ
อื้ ม
เขาเว้าจั่งใดลูก
บ่รู้คือกันเว้าไปมั่วมั่ว
ฟังบ่รู้เรื่อง
ภาษามั่วอื
ภาษาเทพ
มแต่เว้าภาษาหยังน้อใส่กันบัดนี้
ภาษาเทพเด้อ
อืม
เทพสิมาให้
หนูฟังบ่รู้เรื่องว่าเว้าหยังกัน แต่ว่าเป็นคือจั่งทะเลาะกันบ่
จ้ะ ก็จ้ะ
อืมก็เลยตีกันนั่นล่ะคันบ่คันบ่ทะเลาะ
ตีกันผู้หญิงสอง
ตี
ก็บ่
คน
กันแต่
ตี
ตีกัน
ว่าสุดท้ายเป็นจั่งใดลูก
สุดท้ายก็ตุยทั้งหมดเลย
เออผู้หญิงตีกันจนตุย
จ้ะ อีหล่าเลยว่า เอ้า เป็นหยังผู้หญิงคือตีกัน คือเอา
<laughs>
อั่น เลขมาให้จั่งค่อยตีกัน
บ่แม่นเพิ่นผิดกันเรื่องเลขบ่ลูก
โอ้ อืม
บ่รู้จ้ะ
เอาเลขมาให้อีหล่า ที่แรกเขียนใส่กระดาษไว้บ่
จ้ะ
แล้วเพิ่นผิดกัน
จ้ะ
โอ้ตุยเลยบ่ลูก
จ้ะ อีหล่าก็เลยถามแม่ว่า อั่น ก็เลยถาม อั่น ผีว่าเป็นหยังคือ อั่น เขียนให้ บ่ปาก เว้าไปมั่วมั่ว ฟังบ่ออก
อืมเป็นภาษาเว้าบ่ออก
อืม
ภาษาอีหยังน่ะฮึอยากฟังเลยเนาะ
ฟังบ่รู้เรื่อง
ภาษาเทพ
ภาษาภาษา
สิภาษาเทพบ่
ภาษา
เทพ
ฮึ
คือ อั่น เขมรนี่ล่ะ
อืม
<laughs> ภาษาหยังก็ลูก
เขมร
ภาษาเขมรโอ้ย บาดตานี่
ให้ว่าเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องนะ
ฝันเด้อ อือ
ฝันเด้อเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าบ่รู้ว่าแปลว่าหยัง
ภาษาเทพ แต่ว่าเราบ่เคยได้ยินเราก็เดาไปเนาะ เพราะว่ามันเคยได้ยินคุ้นหูแบบนั้น
อืม เออภาษาคืออิหยังก็ลูก
อืม
เขมรจ้ะ
<laughs>
ภาษาฝันบ่ลูก
ไม่ได้ยินเลยว่าซั่น
ไม่ได้ยินเลย
โอ้ยนะ
บาดนี้ ตีตัวเลขเป็นจั่งใดบาดนี้
ลาบ
ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์จ้ะ
สี่ศูนย์ผู้หญิงตีกันตุย
จ้ะ จ้ะ
นะเพิ่นเขียนเลขใส่ในหันอีหลาจื้อได้บ่
จื่อได้จ้ะ หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองแปดสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดเก้า เลขธูปก็สามสามห้า
โอ้เลขธูปอีหลาล่ำเมื่อวานนี่อีหลาจุดธูปบ่ลูก
จ้ะ แล้วก็เลขสองตัวอีกหกแปด
อ้าว
สวยไหมอิหยังก็อีหลา
อ้าวบาดนี้
มักบ่
เบ้าให้แม่ฟังแหน่อันคันบ่ซื้อสิว่าหยังก็
เสียใจนำเด้อจ้ะ
เสียใจด้วยนะคะ
<laughs> มันเป็นหยัง
ก็บ่ซื้อก็เสียใจนำ
ว้า
ถ้ามันถูก
โอ้
อื
เอามันเถอ
เออ
ม
ะ <laughs> ปาดบ่ได้ที่สันงวนนี่
เสียงอยู่ไสเสียง
เอาดังๆเนี่ยลูก
คันบ่ถือกโอ้คันบ่ซื้อ
เสียใจนำ
มันเป็นหยัง
มันสิถูก
มันสิถือกโอ้ย
แม่น
ตัวนี้บ่ลูก
คือจังหวัดบ่หั่น
จ้ะ
อื
ตัวนี้ละมันสิถูก
คือเว้าดีแท้อะ
อืม
เอ้ยเอาบอกไปกับว่าเสียเนาะแนมหน้ากันอยู่งวดที่แล้ว
ของงวดวังหันแตกสามตัวเนาะว่ามีผู้เสียเนาะบอกไผก็ได้
อืมมีผู้เสียแหม
งวดนี้น้อง
ย้ำอีกแน่หนู
เอาเบอร์โทรบ่ได้เขียนเบอร์โทรไปเบอร์โทรบ่แคบบ่
เออ
กันแน่
เอาไหมเบอร์โทร
ย้ำอีกหน่อยหนูถ้าไม่
เขียนไปแน่นะมีผู้ฝากค่าขนม
ลืม
ว่าอีกนะ
เพิ่น
ไม่ละฉันเบอร์โทร
มา
นะ
บ่
เผื่อมีคน
ถ้าบ่ซื้อน่ะ เสียใจนำเด้อ
อืมตัวใดลูก ตัวใด
เอา
ในกระดาษนั่นล่ะจ้า
อยู่ในกระดาษ
อีหลาว่าไม่เนี่ย
มักตัวใดก็หมู่เอา
ที่บ่ทันได้ยินบ่ว่าบ่
มัก แปดหกแล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็สามสามห้า
อันนี้บอกที่ว่าบ่ซื้อสิเสียใจ
จ้ะ
เอานี่พี่น้องเห็นแล้วนี่เอา นี่นะครับ ถ้าผู้ใดบ่ซื้อสิเสียใจเด้อว่าซั่น
น้องก็เว้าดังอยู่ดอกค่ะ มันเป็นอยู่โทรศัพท์เบลบ่เกี่ยวกับน้องดอก
ติ <laughs> บ่ดังติ อีดาห้องแง่งๆเร็วๆ เอฟ ซี บ่ยิน
เอาห้องไง
บ่ถึกหยัง
บ่ถูกแล้วแต่เด้อ
ว้า
<laughs> บ่ถือแล้วแต่เด้อคือว่าซั่นเนาะบัดนี้
ของคันบ่ซื้อ
บ่ซื้อก็
เสียใจบ่
เสียใจนำ
เสียใจนำว้าโอ้ยเป็นอะไร
บ่ซื้อก็อีหยังก็ลูกว่าแง่ง
เสียใจนำเด้อจ้า
โอ้
โอ้โห
ไปบอกว่าซื้อว่าซื้อ
แม่นผู้ใดบอกบ่ซื้อไว้แต่อีหล่าบ่ถูก
อืม
ไปตามหา อั่น ซื้อกับผู้อื่นบ่
นั่น
อืม
ถูกจักคน
ว้า
เอ้อ
บ่ซื้อของกีฬานี่ล่ะว่าติ
จะบอก
จ้า
จะบอกว่าสมน้ำหน้านั่นล่ะ
บ่ได้ว่าติ
ก็เลยบ่อยากเว้าคำนั้นแม่นบ่
อย่างประมาณนั้นล่ะแล้ว
บ่จ้ะ
บ่หันบอกไผก็บ่ซื้อติลูก
แต่สิเข้าใจ
จ้า
น้องเราก็ยังบ่ค่อยเป็น
บอกไผแน่ว่าหั่นเนี่ย
อั่น บอกซุคนนั่นล่ะจ้ะ
ติเน้นสุดผู้ใดก็
เน้นสุดก็ เอฟ ซี จ้ะ
เออบ่มีไผเบิ่งเลย
แม่น
อืม
มีแต่ว่าอีหล่าบ่ถูก
คนเห็น
มีแต่ไปพากันไปถ่ายอยู่หม้องไกลไกลพู้นน่ะ
คนเห็นหน่อย
เออ
หม้องใกล้ใกล้บ่พากันมาถ่าย
เออ
เนี่ย
เออเห็นบ่
ว่าแม่หมูว่า
ฟังเอาพี่น้อง
ว่าแม่เบิกทรัพย์บ่น้อบาดนี่
พร้อมใบบักม่วงบ่หมู่เจ้า
ไปได้อยู่ไสก็ลูก
ไปถ่ายแต่หม้องไกลไกลบ่มาถ่ายหม้องใกล้ใกล้
เอ
เปลือง้น้ำมัน
ย
โอ้
เออ
เอาน้องกีฬาก็ได้ละติลูก
จ้า
ปล่อยก้อนดังก้อนได้ตินี่
จ้า
โอ้ย อันซะเนาะบาดตานี่บาดสิได้เงินพี่น้อง
เอาลงใส่อีหละ เอา อยากฟังแต่เสียงอีหลาบอกวังหันล่ะ คือเว้าดีแท้
อืม
เว้าไม่ด้วยล่ะบ่มีกระดาษแล้วว่าจังไดก่อน
บ่ซื้อเสียใจนำเด้อ ไปแต่หม้องไกลไกล หม้องใกล้ใกล้บ่มา
อืม
อีหลาน้อยใจปะ
บ่ได้น้อยใจดอก บ่มีผู้ใดได้เงินจักคนบ่ซื้อ
โอ
อืม้
ย
บาทนี้สิซื้อตัวใดล่ะลูก
ซื้อในกระดาษนั่นจ้ะ
ตัวใดแน่เนาะให้น้องทองให้ฟังแหน่
หนึ่งแปดเก้า แปดสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดศูนย์ แปดหกสี่ศูนย์ แล้วก็สามสามห้า
ตัวเน้นมากที่สุด ตัวใดลูก
สี่ศูนย์ แปดหก แล้วก็สามสามห้า
นี่